ส่งรถไปเก็บสีนะครับ วันนี้วันที่ 22 ตุลานะครับ ก็ได้รถมาวันที่ 19 นะ ก็ไปจัดการเรื่อง การโอนแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพนะครับ 3 วันเนาะ แล้วก็วันนี้ครับส่งรถไปทำสีนะครับ สีนี้จะเป็นสีของ Mazda นะ จะอยู่ใน Mazda 3 Mazda 2 นะครับ จะเป็นสีเทาเนาะ แล้วก็ Mazda ตระกูล CX ต่างๆนะครับ โดยสีเนี่ยมันจะมีให้เลือก 3 เฉดนะครับ ก็คือ 1 2 3 นะ ตามความเข้มนะครับ ผมก็เลือกไว้ประมาณ 2 นะ เดี๋ยวมาดูนะ สีจะใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ โอเคครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 25 นะครับ เราส่งรถมาอู่สีนะครับ ตั้งแต่วันพุธที่ 12 นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เจ้าเถ้าเรานะ
เด้ไป เด้
<laughs> ตอนนี้เคาะหมดแล้วเนาะพี่ลินนะ
เคาะเสร็จแล้วเคาะเสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่ลินก็จะลอกสีออกใช่ไหมแล้วก็พ่นใหม่
ลอก เฉพาะที่มัน
ครับ ไอ้พวกนี้พี่ลินแกะออกครับผมเลยนะ
แกะออกไปเลยนะ
แล้วก็ไม่ต้องแปะนะ ผมซื้อของใหม่มาแล้ว เดี๋ยวผมแปะใหม่เอง
เอาออกไปเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวแปะใหม่ อ๋อสเกิร์ตมันถอดได้เนาะหางมันเนี่ย อันนี้มือจับอะไร ไอ้พวกนี้ ลอกสีแล้วก็โป๊ใช่ไหมพี่ลิน
ใช่ครับ
โอเคครับ
ลอกแล้วก็โป๊ะ
อ๋อตัวนี้เคาะขึ้นมาแล้ว
พอแล้ว ก็เหลือแต่โป๊ะแต่ง
อ๋อ แล้วก็
เรียบ
ลอกสีแล้วก็โป๊ใหม่เนาะจากบุบๆนะฮะ พี่ลินรับงานนอกไหม
รับหมดอ่ะ
ถ้าผมลงคลิปไปน่าจะมีคนมาทำ
ได้นี่
เดี๋ยวผมส่งมาให้
ลองดู
ได้พี่ลิน อันนี้ด้านหน้านะครับ ที่ จิ้มตรงนี้มานะ นี่วิธีการนะฮะ อย่างนี้นะ แล้วก็ขึ้นชิ้น ถ้าอู่อื่นเนี่ยเขาจะไม่เคาะให้นะฮะ เขาจะขอให้เปลี่ยนชิ้นเอา ใช่ไหมพี่ลินมันง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่
ถ้าเปลี่ยนชิ้นมันจะง่ายแล้วก็ไวกว่านะฮะ
เอาง่ายเข้าไว้
นี่ แต่อันนี้เซียนนะครับ เคาะขึ้นรูปนะ แล้วก็ลอกสีแล้วก็โป๊นะครับ แล้วก็ค่อยพ่นนะ มันจะใช้เวลาเยอะกว่านะครับ อะไรกว่านะ นี่แต่ว่า
ถอยออกมาข้างนอกไหม
เห็นไหมไม่เป็นไรพี่ลินถ่ายตรงนี้ได้ ครับ นี่นะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ หลักๆก็จะมีชิ้นนี้แล้วก็ประตูนะครับ ก็จะแกะออกมา ใหญ่ๆมีแค่ตรงนั้นนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ลอกออก นี่ครับ บรรยากาศอู่นะ ช่างเยอะนะครับ ทำได้ทุกงานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้สีตัวถังอะไรทำได้หมดนะฮะ งานนอกก็รับนะครับ เนี่ย มีแท็กซี่มีอะไรอยู่ อันนี้รถผมนะ ก็ปรับสภาพผิวเรียบร้อยนะครับ เคาะตัวถังเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ลอกสีแล้วก็พ่นนะครับ ก็ตีกลมๆไว้ประมาณ 10-14 วันนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์เนาะ เนี่ยในอู่ก็ทำหมดนะฮะ ประมาณนี้นะ มีห้องอบก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นอู่ทำจากบ้านเลยนะก็นั่นเป็นช่างลินนะครับ ที่เป็น นายใหญ่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ช่างลินก็เป็นคนคุมลูกน้องเองครับคุมเองทุกคันนะครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่นี่นะ ครับรับทุกงานทุกจ็อบนะฮะ โอเคครับเดี๋ยว ทำสีเจ้าเถ้าเสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะในแคตตาล็อกมีนะครับ
ครับผม
M46G มันจะอยู่ใน Mazda 2 Mazda 3 CX-3 นะครับตัวนี้นะ นี่นะนี่นะ นี่ฮะก็ยังอยู่ในสีเทานะฮะไม่ต้องแจ้งเปลี่ยนสีแต่ว่ามันจะเข้มๆนิดนึง โอเควันนี้วันที่30ตุลานะครับ เอารถมาอู่ตั้งแต่วันที่22นะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่8แล้วนะเดี๋ยวไปดูนะครับอัปเดตงานว่าไปถึงไหนแล้วนะ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพผิวนะฮะ ลอกสีอยู่เนาะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้หมายถึงปรับสภาพผิวเสร็จแล้วนะ ก็ทุบขึ้นมานะครับแล้วก็ลอกสีทั้งหมด ทำพื้นขึ้นมานะฮะซึ่งจะต้องทำอย่างเงี้ยให้หมดนะฮะ พอทำหมดแล้วก็เหลือในขั้นตอนการพ่นนะฮะ ก็จะลอกออกลอกออกนะ ครับ ปรับผิวขึ้นมา ถ้าทำอย่างนี้สีก็จะติดทนนานนะครับแล้วก็พ่นได้เสมอนะ จะต่างกับการ แค่นี้นะครับอันนี้คือโป๊เฉยๆนะครับ นี่โป๊ให้ผิวเสมอนะแล้วก็พ่นทับนะฮะ แต่อันนี้คือลอกสีออกนะครับเราค่อยพ่นทีเดียวก็จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะฮะ
แฟนๆรอติดตามชมติดตาม
อันนี้ก็ถือว่าละเอียดแล้วนะฮะแต่มันจะละเอียดได้มากกว่านี้นะที่เขาทำกันก็คือ อันนี้คือเราลอกภายนอกนะครับถ้าละเอียดกว่านี่คือนี่ฮะ นะครับตรงซอกนี่ก็คือต้องเอาออกให้หมดนะแล้วก็พ่นใหม่นะฮะแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ทำนะครับเพราะว่า สีตามซอกนะครับตามเสาเนี่ยยังดีอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าทำไปเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นต้องทำนะเพราะเราทำใช้ไม่ได้ทำขายนะฮะ เพราะว่าถ้าเหนือกว่าไอการ พ่นซอกเนี่ยก็คือพลิกกระดองพลิกกระดองก็คือรื้อออกหมดนะฮะแล้วก็พ่นตั้งแต่แชสซีทั้งหมดใหม่นะฮะ ซึ่ง คันนี้ก็แค่ลอกข้างนอกแล้วก็พ่นก็เพียงพอแล้วฮะ วันที่12ของการทำสีรถนะครับไปดูนะว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว ก็ปรับสภาพได้ประมาณ 60% แล้วฮะปรับสภาพพื้นผิวนะ ฮะ ข้อดีคือ พื้นฐานรถดีนะครับ ลอกออกมาแล้วไม่เป็นสนิมนะ ครับ ต้องไล่เป่าร้อนแล้วก็ลอกสีออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็จากครั้งที่แล้วที่ โป๊สีนี้ไปนะ คือถ้าโป๊สีเนี่ยครับทีเดียวได้นะอย่างชิ้นนี้ที่สวยๆนะฮะ แต่ประเด็นก็คือชิ้นนี้ที่บุบมานะครับพอโป๊สีนี้รอบนึงเนี่ยต้องโป๊ซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นรอยเคาะขึ้นนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้เรียบเนียนนะ ก็ต้องโป๊อีกชั้นหนึ่งเข้าไปนะครับให้มันเรียบเนียนเนาะ งานก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย ประมาณนี้นะครับวันที่12ของการทำสี อัปเดตวันที่14ของการทำสีนะฮะเดี๋ยวมาดูนะถึงขั้นตอนไหนแล้วนี่ก็ถือเป็น2สัปดาห์แล้วนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าจะเป็นรอยโป๊นะแล้วก็จะมีการพ่นดำนะครับอันนี้พ่นดำได้ความรู้มาคือการเป็นการเทสนะครับทดสอบดูว่า ไอ้ขัดสี ขัดผิวไปเนี่ยครับ มันปรับสภาพผิวได้โอเคหรือยังครับการพ่นเทสอย่างนี้ก็จะทำให้รู้นะว่ามันเป็นตะปุ่มตะป่ำหรือเรียบเนียนเสมอไหมนะฮะนี่คือการพ่นเทสนะที่เห็นสีดำๆนี่นะฮะ ตอนนี้ก็ตีไปประมาณ70%แล้วนะครับเนี่ย นี่เสร็จหมดแล้วนะฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ทำพื้นเสร็จหมดแล้วนะ นะฮะ แล้วก็จากครั้งที่แล้วอันนี้ที่เคาะมาแล้วยังเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะอันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะ ฮะ ก็จะเหลือกันชนหน้านะครับ เสานี้นะ ประตูบานนี้นะครับอันนี้ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ฝากระโปรงหลังนะฮะแล้วก็หางท้ายที่อยู่ท้ายรถนะฮะ ประมาณนี้นะครับ วันที่14ของการทำสีนะ เนี่ยครับดูงานถ้างานลอกทั้งคันทำใหม่เนี่ยต้องใช้เวลานะฮะ นี่ถือว่าไวแล้วนะเพราะว่าทำงานทุกวันนะฮะ นี่ก็มา ช่วยเคลียร์กาวให้คิ้วนะฮะจะทำสีเสร็จต้องเป่าใหม่นะ จะเป็นกาวๆอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับเคลียร์ชิ้นงานละ เป็นคิ้วต่างๆนะ นี่ครับเคลียร์เอากาวออกหมดแล้ว ทุกชิ้นนะฮะ ทีนี้ก็ พอทำสีตัวรถเสร็จนะครับก็แปะกาวใหม่แล้วก็แปะกลับเข้าไปเลยฮะเนี่ยมันจะอยู่ตามนี้นะฮะ แปะกลับตามร่องเข้าไป โอเคครับ โอเควันนี้เท่านี้นะครับช่วยเขาเท่านี้นะ <laughs> อยากขับแล้วฮะอันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะครับที่เหลือมีแต่งานของช่างเขาแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเขาว่าจะพ่นประมาณอีก 2-3 วันนะฮะน่าจะได้พ่นนะฮะวันที่17ของการทำสีนะครับไปดูกันว่าถึงขั้นตอนไหนแล้ว โอ้เห็นไกลๆนะครับเหมือนจะได้พ่นแล้ว ใช่ไหมเอ่ยน่าจะพ่นรองพื้นนะครับไปดูกัน โอเคครับอันนี้กำลังพ่นรองพื้นอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูไกลๆแล้วกันนะจะได้ไม่กวนงานช่างนะนะครับ รองพื้นปรับผิวก่อนนะฮะ แล้วก็พอรองพื้นเสร็จเนี่ยฮะ รอให้แห้งนะประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็วันนี้จะได้พ่นสีจริงเลย หลังจากพ่นสีจริงแล้วเนี่ยก็จะเป็นการขั้นตอนการพ่นแลกเกอร์แล้วก็ขัดสีนะฮะก็คิดว่าน่าจะเสร็จภายใน 2-3 วันนี้แหละนะครับสัปดาห์หน้าน่าจะได้เห็นสีรถเต็มๆแล้วนะฮะ วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับวันที่ 19 ของการทำสีนะไปดูพร้อมๆกันนะครับ นี่นะ นี่ใครถามว่าโอ้ช่างลินรับซ่อมงานขนาดไหนนะครับนี่ งานอย่างนี้ก็รับนะฮะ เราเห็นหน้า ไอ้เถ้าแล้วนะครับ ฟันหลออยู่นะ <laughs> นี่นะฮะ ดูสีไม่ออกเลยเอ้ย
ตัวของซองผลิตภัณฑ์ B2 เนี่ยคุณยังได้ลุ้น
ผมว่าใกล้เคียงกับที่ผมหวังไว้
รวมกว่า1 ล้านบาท
ใช่เลยแหละ
และสแกน QR code ที่อยู่มุมล่างด้านซ้ายกดลงทะเบียนร่วมกิจกรรมเนี่ยคุณได้
ใช่เลยครับ สีนี้เลย
ลุ้นนะคะมันขั้นตอนมันไม่ยากเลยขั้นตอนของการร่วมกิจกรรมง่ายๆค่ะลุ้นทองคำ
ต้องแบบนี้
iPhone iPad Gift Voucher และเสื้อยืดสุดเท่
นี่นะมันจะมีความเทาอยู่นะ
แล้วก็ลุ้น
มันจะไม่ได้ออกไปน้ำตาลนะครับมันยังเป็นเทาอยู่นะ
ครั้ง
ช่างอันนี้ลงแลกเกอร์ไปยังฮะ ลงแลกเกอร์แล้วเนาะโอเค
ใช้รีบลุ้นผมก็จะได้
นะฮะ มันยังอยู่ในแรงของ สียังเทาอยู่นะ ยังไม่ได้เป็นน้ำตาลไปนะครับ ดังนั้นเวลาตลอหรือว่าไปขนส่งหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องไปเถียงกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าเทาหรือน้ำตาลนะ มันยังอยู่ในเฟสที่เป็นเทาอยู่นะฮะ แจ๋วนะครับแต่ช่างเขาจะเริ่มปั่นเริ่มเก็บนะฮะ อ๋อคิ้วอันนี้ช่างถอดตอนพ่นใช่ไหมครับหลังคาที่เป็นโครเมียม โอเคอย่างนี้สวยนะฮะ นะ แจ๋วเลย งานสีนะฮะ นะแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะฮะ อันนี้เขากำลังมาไล่มุมนี้อยู่นะ เพราะว่าถ้าไล่ไม่ดีน้ำมันจะเข้าเนาะช่างเนาะ มันต้องไล่เก็บใหม่นะฮะ พวกนี้ก็เก็บให้หมดนะครับพวก กันดีดนะกันโคลนนะ แล้วก็อ๋ออันนี้แปะให้ผมแล้วนะ มือจับนี่มันจะเป็น2ชิ้นนะฮะ ตอนพ่นสีเนี่ยก็จะเป็นชิ้นหนึ่งนะแล้วก็ต้องแปะไอตัวโครเมียมนี้เข้าไปนะฮะ กระจกมองข้าง อ๋อกระจกมองข้างไม่ได้เก็บนะช่างเนาะต้องอันนี้อีกเนาะแต่มันแป๊บเดียวเนาะพลาสติก โอเคกระจกมองข้างชิ้นนะครับที่แยกออกมา โอเค เนี่ยแล้วก็ เฉดนี้ก็ยังแบบ มันไม่ได้ห่างจากไอตัวนี้มากนะครับ ตัวพื้นเดิมของเสา A เสา B นะ ยังมองแบบ เป็นเฉดเดียวกันนะ อัปเดตวันที่ 20 ของการทำสีนะครับ ทำสีเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3 step นะครับ step แรกคือการพ่นรองพื้นนะพอพ่นรองพื้นเสร็จนะครับก็พ่นสีจริงนะครับ step ที่3นั่นก็คือพ่นแลกเกอร์นะครับหลังจากพ่นแลกเกอร์เนี่ยมันจะมีแห้งช้าแห้งเร็วนะฮะซึ่งอันนี้เราใช้แห้งช้านะฮะซึ่งเราพ่นตั้งแต่วันเสาร์นู่นนะวันนี้ก็เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้วันพุธนะครับ ก็ถึงคิวที่จะเป็นการปั่นสีแล้วนะฮะพอปั่นสีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเนียนทั้งคันแล้วก็เงาเลยนะฮะเพราะว่าแลกเกอร์ที่พ่นไปเนี่ยมันไม่มีทางเสมอได้นะมันก็ต้องมาปั่นสีอีกรอบหนึ่งนะฮะไปดูงานครับ นี่ครับงาน เมื่อวานที่ถ่ายมาอยู่ในนู้นนะก็จะมืดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นสีชัดขึ้นนะฮะ นะครับ นี่นะพองานปั่นสีแล้วก็ เนี่ยจะเห็นความแตกต่างของชิ้นงานเลยนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงเห็นไหม มันมีการปั่นสีไปครับมันก็จะเงาเรียบเนียนนะครับชั้นแลกเกอร์ก็จะเนียนนะ กับชิ้นแก้มนะครับที่ยังไม่ได้ปั่นนะดูความแตกต่างได้เลยนะครับ เนี่ยกับชิ้นนี้นะ ครับ ซึ่งปั่นออกมาก็จะเงางามนะครับ สีชั้นแลกเกอร์เสมอกันนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปตามหา หางหลังก่อนนะอยู่ไหนนะฮะไม่รู้พ่นหรือยัง อ่ะมาดูชิ้นเล็กๆนี่ครับงานละเอียดนะ ตัวนี้ก็เป็นบังโคลนนะครับจริงๆก็ซื้อใหม่ได้นะครับ แต่ช่างเลือกที่จะ โป๊แล้วก็ทำสีให้นะครับทำสีเดียวกับตัวรถนะก็โอเคเขาทำไปนะฮะถ้าไม่ work เราก็สามารถซื้อใหม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคิ้วต่างๆนะครับ ก็มีการลอกสีแล้วก็พ่นดำนะฮะ นี่นะฮะ ลอกสีพ่นดำใหม่แล้วก็นี่นะฮะ สุดหล่อของเรานะครับ เหตุผลหลักที่ผมซื้อรถคันนี้เพราะไอ้หางชิ้นนี้แหละนะครับ ก็กำลัง นะครับขึ้นทำสีอยู่ ในนี้อาจจะทึบหน่อยนะฮะ ครับ ประมาณนี้นะ ก็น่าจะแห้งตอนเขาปั่นสีตัวรถเสร็จพอดีนะครับ อ๋อลืมกระจกมองข้าง นี่ครับกระจกมองข้างของเรา เนี่ย ก็พ่นเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีนี้นะ กระจกมองข้างนี่มีข้างหนึ่งนะครับไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว แต่ผมก็ดูไว้แล้วว่า ถ้าสมมติวิ่งไปมันสั่นเนี่ยก็คงซื้อใหม่แต่ซื้อใหม่ก็คงซื้อเป็นงานไต้หวันนะฮะที่เป็นพลาสติกเลยนะครับสีดำล้วนนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ลองดูก่อนว่า work ไหม โอเคครับประมาณนี้ ก็พยายามเข้ามาถ่ายนะครับเดี๋ยวคงอีกรอบนึงตอนประกอบเสร็จเข้าไปส่งนั่นแหละครับค่อยมาดูงานรวมกันนะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะถ่ายในส่วนของอู่สีเนาะพยายามถ่ายนะครับว่าขั้นตอนการทำสีทั้งคันเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเนาะเพราะผมมีทั้งโป๊บุบอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มจนเสร็จนะฮะว่าเขาทำอะไรกับรถเราบ้างนะเรื่องสีนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานรวมอีกทีนึงครับตอนที่ เจ้าเถ้าเสร็จนะฮะเดี๋ยวเขาไปส่งค่อยไปดูนะว่าเสร็จสับเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะไปดูกัน อัปเดตวันที่ 22 การทำสีนะครับช่างลินโทรมาบอกว่าเสร็จแล้วนะฮะ ไปตรวจงานกัน ไป ดูพร้อมๆกันเลยพี่ลินสวัสดีครับ เสร็จแล้วนะพี่
ลองไปชมดูก่อน แล้วก็มาถาม
นี่ครับ นะฮะนี่เป็นไง ขนาดล้อไม่เงานะ นี่นะฮะ ดูสันดูมุมนะทุกคน เป็นไงนี่ ขนาดล้อไม่เงาไฟหน้าไม่ใสนะฮะ นี่เปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่เรียบร้อย เป็นไงงาน ครับ <laughs> นี่นะจากบบนะฮะ ถ้าที่อื่นมาครับเปลี่ยนนะครับอันนี้ตีงานขึ้นมานะฮะ แล้วก็ซ่อมให้ทำสีนะครับเน้นกิฟฮะ นะครับ เป็นไง เก็บเรียบร้อยหมดนะครับนี่นะนี่กระจกนะครับอันนี้ผมขอให้ช่างแปะให้นะครับซื้อสติกเกอร์มานะครับสวยงามนะครับ นี่นะคิ้วต่างๆนะฮะ นี่อันนี้ก็เพิ่งแปะใหม่นะครับ twin cam 16 วาล์วอันนี้เป็นยางนะครับ ช่างพ่นสีให้ใหม่หมดนะฮะ เป็นไง ครับมีไฟท้ายแตกนะครับซื้อมาใหม่แล้วนี่นะ นี่เท่าที่ผมดูผมก็ไม่รู้นะครับว่าไม่ทันนะว่าไอเพจเนี่ยอยู่ไงนะแต่เท่าที่เห็นก็คือ 1.6 GLI อยู่ซ้ายนี่นะครับแล้วก็ Toyota จะอยู่ขวานะฮะประมาณนี้นะเฮ้ยมีร่องรอยการขยับนิดนึง ไม่ <laughs> เป็นไร ครับงานสี โอเคครับงานก็เรียบร้อยนะครับ ตามราคานะ แต่ว่าเนี่ย ถ้าทำขายจะใช้งานอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมีความต่างของชั้นสีอยู่นะครับแต่อันนี้ทำใช้นะครับไม่ได้ซีเรียสเนาะ มันจะมีความต่างของชั้นสีอยู่นะระหว่างสีใหม่นะครับกับสีเก่านะ นี่เนาะ ประมาณนี้นะฮะ สวยงามครับ นี่พวกคิ้วกันสาดพวกนี้ก็ยังอยู่นะแต่ว่าผมว่าจะไม่ติดหรอกนะ กันสาดมันก็ช่วยนะครับเวลาฝนตกเวลาอะไรนะ แต่ผมมองว่ามันทำให้เป็นเสียงลมนะฮะแล้วผมก็อยาก คีนๆหน่อยคันนี้ เนียนๆตา โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยว รอเขาไปส่ง ออกจากที่โล่งๆตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับตรงนี้มันอาจจะรกๆหน่อยมันจะถ่ายไม่เด่นเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบนะครับ สำหรับท่านใดที่ดูถึงตอนนี้นะครับแปลว่าท่านสนใจเรื่องการทำสีคันนี้จริงๆนะผมก็จะมาเปิดราคาเลยนะครับแต่ราคานี้จะมายึดติดไม่ได้นะเพราะราคานี้คือราคาพวกกันนะครับเพราะว่าเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยทำงานขายรถมือสองนะเป็นรถมือสองนะครับดังนั้นผมก็จะผูกพันแล้วก็ดีลกับอู่สีอู่นี้อยู่ประจำแล้วนะครับราคาที่ผมได้กับงานที่ได้นะครับมันเลยเป็นราคาและงานที่ทำเพื่อพวกกันนะฮะ ราคานะครับ คุยไว้ที่แรกที่ 13,000 บาทนะครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามที่นับวันให้ทุกท่านดูนะครับทำไป 22 วันนะครับที่แรกเนี่ยช่างลินคำนวณให้ผม 13,000 บาทนะครับใช้เวลาทำทั้งสิ้น 22 วันนะครับซึ่งช่างสีนะครับค่าแรงขี้หมูขี้หมานะครับต่ำสุด 500 นะครับซึ่งไม่มีทางได้นะครับ500 ต่อวันนะที่ช่างลินจะจ้างช่างสีเหล่านี้นะครับ แต่เอาแค่วันละ500นะคูณนะครับ500 บาท ค่าแรงซัดไป 11,000 แล้วนะฮะดังนั้น 13,000 ไม่ได้แน่นอนนะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ถามเขาไปนะว่าเขาให้ค่าแรงช่างเท่าไหร่นะครับ ช่างลินเลยขอผมว่าจาก 13,000 เนี่ยครับขอเพิ่มอีก 3,000 ได้ไหมก็ไปเสร็จนะครับผมทำสีคันนี้ไปที่ 16,000 บาท ท่านดูเอาเองนะค่าแรงกับค่าสีค่าแลกเกอร์ต่างๆนะ ท่านคิดดูนะว่าช่างลินจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้จะมายึดติดกันไม่ได้นะครับว่าค่าทำสีมันเท่านี้นะเพราะว่า อันนี้ต้องพูดเลยครับนี่มันคือค่าทำสีต้นทุนนะฮะ ซึ่งถ้าท่านไปข้างนอกแล้วทำอย่างเงี้ยครับก็อาจจะประมาณ 25,000 30,000 35,000 แล้วแต่ที่แล้วแต่งานเนาะแต่ช่างลินเขาดั้มราคาลงมาได้ด้วยว่าเป็นพวกกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านน่าจะเห็นนะว่าอู่เขาเนี่ยเป็นอู่บ้านๆนะครับเขาไม่ได้ต้องมีค่าเช่าค่าแรงอะไรขนาดนั้นเนาะเช่าที่ดินลงสปอตไลท์อะไรขนาดนั้นนะครับเขาเลยสามารถกดราคาลงมาได้นะครับ โอเค ก็ วิดีโอเนื้อหาการทำสีนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายวิดีโอนี้นะครับจะมีการเปรียบเทียบนะครับ มุมต่างๆนะครับ ตอนที่ผมได้รับรถมา แล้วก็ที่แก้ไขจนเสร็จเรียบร้อยไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความขอบคุณช่างลินนะครับ ซอยลาดพร้าว 64 มากๆนะครับ ที่เอ็นดูนะครับ แล้วก็ สั่งงานแล้วก็คิดราคาอย่างเป็นมิตรมากๆกับผมนะครับ วันนี้ToeyChannel ช่องของเต้ยขอลาไปเท่านี้นะครับ ตอนหน้าพบกับอะไหล่แต่ง AE101 และการแก้ไขต่างๆนะฮะ ขอเกริ่นไว้นิดนึงนะว่า โอ้วันนี้ลองเปลี่ยนไฟนะครับ เหนื่อยเลยครับเรื่องสายไฟเรื่องอะไร มันคือสายไฟของรถอายุ 30 ปีนะครับ ท่านคิดดูมันจะตัดต่อมาขนาดไหน เหนื่อยแน่นอนครับเรื่องสายไฟ แล้วผมเป็นคนที่ถ้าไฟไม่ติดทุกดวงใช้งานไม่ได้เนี่ย ผมไม่สบายใจนะ เพราะว่าในรถยนต์เนี่ยครับ ไฟเนี่ยคือสัญญาณบอกทุกอย่างกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะ ถ้าไฟไม่ติดผมไม่สามารถขับได้อย่างสบายใจได้นะครับ โอเค ไปรับชมการตกแต่งและปัญหาที่เจอในตอนต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ